อ่านการ์ตูนสนุกก่อนใครได้ที่ มังงะกิมิ ดอท คอม เออ ลิเช่ ถ้าคนคนนั้นเป็นพ่อที่แท้จริงของเธอ เธอจะทำยังไงหรอ เรื่องนั้นเหรอคะ ทุกคนในปราสาทดยุกรู้กันหมดแล้วสินะ ข่าวลือที่เกี่ยวกับเจ้าของร้านขายเนื้อที่มาตามหาลูกสาวแพร่ออกไปอย่างรวดเร็ว และการตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงขั้นตอนที่สามก็ยังมีความสอดคล้องสูงจนอยู่ในระดับที่น่าตกใจเลย ขนาดไวท์เคาเฟโรเมนพลิกทั้งทั่วทวีปหาขนาดนั้นก็ยังมีคนที่ได้ผลถึงขั้นตอนที่สามแค่เพียงห้าคนเท่านั้นเอง ต่อไปก็เป็นการทดสอบความคล้ายคลึงกันของพลังเวทอย่างนั้นหรอ ถึงจะยืนยันแน่ชัดไม่ได้ก็เถอะ เมรี่สมิธ ไม่เป็นไรใช่ไหมลิเช่ <laughs> ค่ะ เอ๊ะ ของว่างในเวลาน้ำชาดูหรูหรากว่าปกติแฮะ เธอคงเป็นห่วงฉันสินะ <laughs> ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ท่านถามว่าฉันจะเอายังไงต่อไปใช่ไหมคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะใช่พ่อของฉันหรือไม่ ฉันก็จะเป็นหมอต่อไปค่ะ เพราะฉันไม่คิดที่จะไปจากที่นี่จนกว่าท่านเออฮานจะได้สืบทอดอาณาเขตค่ะ เหลืออีกหนึ่งปีกว่าๆก่อนที่จะเกิดการก่อกบฏ ยิ่งถ้าหากฉันตามหาครอบครัวเจอแล้วแล้วก็ ฉันก็ยิ่งต้องปกป้องให้ท่านเออฮานแล้วก็ปราสาทในยุคแห่งนี้ปลอดภัย แล้วหลังจากนั้นจะทำยังไงหรอ อืม ก็คงจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวมั้งคะ เพราะฉันน่ะไม่ได้ใช้ชีวิตวัยเด็กที่ปกติธรรมดาและโหยหามาโดยตลอดเลยนี่ เรื่องนั้นมันก็จริงอยู่ ถ้าเรื่องจบลงได้อย่างราบรื่นแล้วก็ต้องกลับเข้าสู่ความเป็นจริงสิ ถึงฉันจะได้ทำงานเป็นหมอที่ปราสาทท่านดยุกเพราะความเอาใจใส่ของท่านดัชเชสแล้วก็ท่านไว้เขาแต่เดิมทีพวกชนชั้นสูงไม่ย่างกรายเข้ามาในสถานพยาบาลของสามัญชนด้วยซ้ำ เมื่อชาติที่แล้วฉันก็เคยแค่แอบจ่ายยาที่ใช้ในด้านความงามให้กับเลดี้ชนชั้นสูงก็เท่านั้นเอง เพราะที่ที่ฉันควรอยู่จริงๆมันไม่ใช่ที่นี่นะ เธอจะไปอยู่ที่หมู่บ้านรีวิเบลจริงๆเหรอ ฉันจะจัดหารถม้าส่วนตัวให้เลย ไม่รวมกับเงินเดือนด้วย ค่ะ เธอจะได้ไปกลับได้อย่างอิสระไง เพราะงั้นช่วยอยู่เป็นหมอประจำตัวที่ปราสาทดยุกต่อได้หรือไม่ เรื่องนั้น ทั้งฉันและทั้งไวท์เคาเฟโรเมนก็แทบจะไปจากปราสาทดยุกกันทั้งคู่ แต่ก็จะว่าจ้างให้เป็นหมอประจำตัวกันทั้งสองคนเลยอย่างนั้นหรอ อย่ารั้งฉันเอาไว้ขนาดนั้นเลยค่ะ ไม่ได้หรอ <laughs> ฉันจะลองเก็บไปคิดดูนะคะ แล้วก็การตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงน่ะก็ยังไม่เสร็จสิ้นเลยด้วย เรื่องพวกนี้น่ะมันยังเร็วเกินไปค่ะ เธอไม่ทำงานหนักเกินไปหน่อยหรอ ให้ฉันหาผู้ช่วยให้สักคนไหม ค่ะ <laughs> แต่ฉันเป็นผู้ช่วยของท่านไวท์เคาเฟอร์เมนนี่นา ผู้ช่วยของผู้ช่วยเนี่ยมันไม่น่าจะเข้ากันนะคะ ขอรับไว้แค่น้ำใจก็พอค่ะ ไม่หรอก ตั้งแต่ตอนที่เธอเป็นเด็ก พวกเราก็เหมือนจะพึ่งพาเธอไม่น้อยเลยนะ เอ่อ นั่นก็เพราะว่าฉันมีความสามารถมากพอให้พึ่งพานะสิคะ เธอทำงานหนักมามากแล้ว เพราะฉะนั้นคิดซะว่าเป็นรางวัลที่ฉันมอบให้ก็ได้ ไม่เป็นไรละค่ะ ฉันไม่เป็นไรจริงๆ สามวันต่อมา
คุณหนูมีการคัดเลือกผู้สมัครสามคนที่สมัครเข้ามาเป็นผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือรายชื่อค่ะ
ฮะ ท่านรับสมัครผู้ช่วยของผู้ช่วยจริงๆเหรอเนี่ย มีหนำซ้ำยังต้องผ่านการทดสอบความรู้ แล้วก็ทุกคนก็มีอายุมากกว่าฉันอีกต่างหาก เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ รายชื่อผู้ที่ได้รับคัดเลือก อารอนคิโซ สิบเก้า ปีเพศชาย ชื่อนี้มัน ฉันมั่นใจว่าเป็นคนที่ฉันเคยเห็นก่อนจะย้อนเวลากลับมา คนที่มักจะอยู่ข้างๆเวดริกเสมอนะ่ะ คนของฝั่งบารอนไอซิเดอร์รู้เรื่องนี้แล้วเราก็สมัครเข้ามาได้ยังไงกัน หรือว่าจะรู้เรื่องที่ท่านเออร์ฮันกำลังจะกลับมา ก็เลยเริ่มลงมืออย่างนั้นหรอ ฉันมั่นใจว่าใส่เอกสารเกี่ยวกับกำหนดการ หึ เอ๊ะ ทั้งหมดนี้ถูกวางแผนมาแล้วอย่างนั้นหรอ พวกนั้นคาดการเหตุการณ์ในช่วงเวลาที่ฉันไม่อยู่ ไม่สิ พวกนั้นพยายามจะเข้ายึดปราสาทหลังจากวางแผนให้ฉันออกไปจากที่นี่อย่างนั้นหรอ เพราะฉะนั้นหลังจากประกาศรับสมัครผู้ช่วยของผู้ช่วยแล้ว เขาจึงมาสมัครอย่างรวดเร็ว เอาข้อมูลของฉันไปได้ยังไงกันนะ ถ้าจะทำเพื่อเพิ่มระดับความสอดคล้องกัน อย่างน้อยก็ต้องมีเล็บมือของฉัน
คุณหนูลิเช่ ถูกใจผู้สมัครคนไหนบ้างไหมคะ
กำลังคิดอยู่นะ
<laughs> ถ้างั้นผู้สมัครที่ชื่ออารอนเป็นยังไงคะ ดิฉันถูกใจเขานะ พอดีแอบไปดูตอนสัมภาษณ์มานะคะ
อย่าบอกนะว่า ค่ะ อย่างนั้นสินะคะ การกระจายอำนาจเข้ามาถึงที่นี่แล้วอย่างนั้นหรอ บารอนไอซิเดอร์ <laughs> บ้าไปแล้วสินะลิเช่เอเทล ต่อให้จะใจเต้นกับความคิดที่ว่า อาจจะหาพ่อแม่ที่แท้จริงเจอแล้วขนาดไหนก็เถอะ แต่โดนหลอกกันตรงๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> ฉันจะเลือกคนนี้ก็แล้วกันค่ะ อารอนคริสโซ
<laughs> สมเป็นกับคุณหนูจริงๆ เลือกได้รวดเร็วจังเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันจะไปบอกนายหญิงให้นะคะ
ค่ะ รบกวนด้วย กล้าดียังไงถึงได้ใช้ประโยชน์จากเรื่องที่ฉันปรารถนาแรงกล้าที่สุด ไม่มีวันยกโทษให้เด็ดขาด อ่าการตรวจสอบเส้นผมได้ผลอย่างนั้นหรอครับ <laughs> พอดีเป็นข่าวดีก็ยังชั่วหน่อยนะครับ จริงสิ เห็นว่าคราวที่แล้วคุณหนูกินอย่างอร็ดอร่อย ผมก็เลยก็ มีของขวัญจากภรรยาและลูกสาวคนโตด้วยนะครับ เป็นผ้าเช็ดหน้ากับพวก ยาวอลนัทนะอ่าขอบคุณค่ะภรรยาของผมตอนนี้เคลื่อนไหวลำบากมาก จึงไม่สามารถมาด้วยกันได้นะครับ แต่เธอก็พูดอยู่เสมอว่าอยากเจอลูกสาวคนเล็กอีกสักครั้งก่อนตาย บางทีความปรารถนาของเธอก็อาจจะเป็นจริงก็ได้นะครับ
ตายจริง น่าสงสารจังเลยนะคะ
หืมความปรารถนาของภรรยาที่เจ็บป่วย ยังจะเล่นละครน่ารังเกียจแบบนี้ใส่ฉันอีกเหรอ แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันได้ว่าฉันเป็นลูกแท้ๆของคุณนะคะ แต่ผมเคยได้ยินมาว่า ขอแค่ไปถึงการตรวจสอบพลังเวทได้ ก็มีความถูกต้องเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็ยังอยู่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่หรือไง เอาเป็นว่าฉันจะตรวจสอบระดับความสอดคล้องของพลังเวทก่อนก็แล้วกันนะคะ ครับ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้คนเยอะขนาดนี้เลยหรอครับ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วงั้นหรอ ค่ะ ถ้าการทดสอบคราวนี้ได้ผลอีก ก็คงจะเป็นพ่อแท้ๆจริงๆนั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดเขาเป็นพวกสันหลังยาว ที่ใช้อำนาจว่าตนเองเป็นผู้ให้กำเนิดเพื่อรีดไถเงินจากเธอ เธอจะทำยังไงดี ไม่สิ แล้วฉันจะมีสิทธิ์อะไรไปคิดแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าพวกเขาเป็นพ่อแม่แท้ๆที่ไม่มี ก็ยังจะดีสักกว่า ไม่สิ ฉันไม่ควรไปด่วนตัดสินใจความสัมพันธ์ทางสายเลือดของคนอื่นเขานะถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่พวกสันหลังยาวนะใช่เลยล่ะค่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ถ้าท่านดัชเชสไปอยู่ตรงนั้นด้วย ตอนตรวจสอบความจริงมันก็น่าจะดีฮะ ถ้างั้น ถ้าท่านกังวลไปดูการตรวจสอบด้วยกันไหมล่ะคะ อ๋อ <laughs> ได้เหรอ ค่ะ แต่เนื่องจากเป็นที่ที่มีคนนอกอยู่ ท่านจึงต้องพาผู้คุ้มกันมาด้วยนะคะ ทุกคนอยากมาดูให้ได้เลยนะคะ และการเข้าชมก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรด้วย เออครับ ถ้าคุณหนูว่าอย่างนั้น ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ตอนนี้เราจะทำการตรวจสอบพลังเวทขั้นที่หนึ่งแล้วช่วยวางมือลงบนอัญมณีวัดค่าด้วยครับ
ถ้าพลังเวทของเราสอดคล้องกัน ก็จะมีแสงออกมาจากอัญมณีวัดค่าค่ะ
แค่มีแสงออกมาก็ถือว่ามีความสอดคล้องสูงแล้วนะครับ แต่นี่แสงสว่างขึ้นถึงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
คุณพระ เมรี่ อย่างที่คิดเลย การตรวจสอบพลังเวทขั้นที่หนึ่งสำเร็จไปด้วยความสอดคล้องในระดับสูง ถ้าระดับนี้เราแล้วก็ ต่อให้ไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆก็คงจะเป็นญาติไม่เกินลำดับที่หกสินะ หมายถึง ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ
ผมจะทำการเก็บพลังเวทโดยตรง เพื่อทำการตรวจสอบในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทั้งสองช่วยพับแขนเสื้อด้วยครับ
เดี๋ยวก่อน ดีเอลช่วยส่งกระเป๋าที่ฉันเอามาจากห้องวิจัยให้หน่อยจะได้ไหม
เฮ้อเข้าใจแล้ว
ฮานฉันจะเจาะเลือดหน่อยนะคะ ครับ แต่การตรวจสอบความเป็นพ่อลูกที่แท้จริงขั้นต่อไป ฉันรู้ค่ะว่าเป็นการตรวจสอบพลังเวทรอบที่สอง แต่ก่อนหน้านั้น ฉันก็อยากจะลองใช้วิธีที่ฉันทำการวิจัยขึ้นมาใหม่ดูนะคะ อ๋อ วิธีการตรวจสอบวิธีใหม่เหรอครับ แล้วแล้วมันต้องทำยังไงล่ะ นี่เป็นวิธีที่ต้องดูว่าเมื่อเจาะเลือดใส่ลงไปแล้ว ในตัวทำปฏิกิริยาจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกันหรือเปล่านะคะ ทำไมคะ ถ้าไม่ใช่วิธีที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว คุณก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นหรอ ฉันต้องเจาะเลือด เพราะงั้นอย่าเกรงแขนจะได้ไหมคะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แล้วก็เจาะเลือดฉันใส่ในเข็มฉีดยาอันใหม่ ตายจริง สีมัน เปลี่ยนไปคนละสีเลย ได้ยังไงกันนะ ถึงจะน่าเสียดาย แต่ฉันไม่ใช่เมรี่สมิธค่ะ ช่วยนำเชอรี่และของขวัญที่เอามากลับไปด้วยนะคะ ปเป็นไปไม่ได้นี่นี่มันไม่สมเหตุสมผลเลย อะไรไม่สมเหตุสมผลหรอคะ มันเป็นการทดลองใหม่ จึงไม่สามารถใช้พิสูจน์ได้ไม่ใช่หรอครับ
ใช่ค่ะ มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ ลองทำการตรวจสอบพลังเวทด้วยวิธีเดิมอีกสักครั้งสิคะ
ไม่เห็นเคยได้ยินมาก่อนว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วย ดูท่าจะมั่นใจว่าใช้วิธีเดิมแล้วได้ผลกันจังเลยนะคะ คงจะซ่อนไอเทมเวทมนต์เอาไว้ในเสื้อผ้าใช่ไหมล่ะคะ ไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้ว ลองทำการค้นตัวดูสักครั้งก็น่าจะดีเหมือนกันนะคะ ทำได้ใช่ไหมคะ ท่านหัวหน้าหน่วย เออครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ถ้าคุณลิเช่ขอร้องมาแล้วล่ะก็ ไม่สิ ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นค้นตัว แต่เดี๋ยวก่อนนี่ ซอวาคิน ปล่อยนะ ปล่อย ปล่อยฉัน หา เส้นผมที่สอดคล้องกัน ก็เป็นวิกผมจริงๆด้วยสินะคะ มีของแบบนี้อยู่ที่หน้าอกของเขาครับ
ไอเทมเวทมนต์
คงจะใส่เล็บของฉันเข้าไปในนั้นใช่ไหมล่ะคะ ส่วนวิกผมก็ทำมาจากผมของฉันที่ถูกตัดไป ในเมื่อนำเส้นผมและเล็บของฉันมาใช้ในการตรวจสอบแบบนี้ ระดับความสอดคล้องก็ต้องสูงอยู่แล้วล่ะค่ะ ใช่ไหมล่ะ เอเธอร์ อย่าบอกนะว่าเหมือนกับสาวใช้ที่พยายามวางยาพิษเมื่อคราวก่อนนะ
ค่ะ ถึงจะไม่ใช่วิธีเดียวกันซะทีเดียวก็เถอะ แต่ก็คงทำเพื่อกำจัดฉันออกไปจากปราสาทนั่นแหละ
นี่มันอะไรกัน ทั้งที่หลังจากผ่านเหตุการณ์ครั้งก่อนเราก็ทำการควบคุมถึงขนาดนั้นแล้วแท้ๆเชียว
เธออาจจะกัดลิ้นเหมือนคราวก่อนด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบขัดขวาง
ช้าไปก้าวหนึ่งสินะ เฮ้ยเก็บกวาดศพแล้วพาตัวชายคนนั้นไปคุกใต้ดินซะ ฉันจะสอบสวนด้วยตัวเอง ขอโทษครับผมผมก็แค่ทำตามที่ถูกสั่งมาเท่านั้นท่านลิเช่ได้ได้โปรดไว้ชีวิตผมสักครั้งเถอะครับ
ทั้งที่ฉันไม่ควรเชื่อใจคนแปลกหน้าตั้งแต่แรกแล้วแท้ๆแต่ฉันก็กลับสูญเสียวิจารณญาณไปชั่วขณะ ให้กับความสอดคล้องของเส้นผมนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียงไม่นานแต่ฉันก็ดันหวั่นไหวไปซะแล้ว
ได้โปรดผมขอร้องนะครับยกโทษให้ผมด้วยผมขอโทษครับท่านลิเช่
ค่าตอบแทนที่เผลอไปหวั่นไหวชั่วครู่ มันช่างโหดร้ายเหลือเกิน แล้วถ้าทุกการตรวจสอบได้ผลทั้งหมด ต่อให้ฉันไม่ย้ายออกในทันที แต่ก็ต้องเดินทางไปยังหมู่บ้านธุรกันดารเพื่อไปเจอท่านแม่ที่เจ็บป่วยอยู่ดี แล้วก็อาจจะ ถูกฆ่าอย่างไร้ร่องรอยในตอนนั้นก็ได้ <laughs> นี่ฉันดันติดกับดักที่เห็นกันอยู่ตำตาแบบนี้แล้วเกิดหวั่นไหวขึ้นมาอย่างนั้นเหรอเนี่ย ลิเช่
อะ <laughs> ตกใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ดันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะฉันนะคะ
พูดอะไรอย่างนั้นเธอไม่ผิดสักหน่อยพวกที่แอบอ้างต่างหากล่ะที่ผิดนะทั้งที่เธอตามหาครอบครัวอย่างจริงจังถึงขนาดนั้นแท้ๆเพราะฉันตั้งใจอย่างจริงจัง มันถึงวกกลับมาเป็นจุดอ่อนได้ยังไงล่ะคะ ฉันไม่เป็นไรค่ะท่านไม่จำเป็นต้องเป็นห่วง <laughs> เพราะจนถึงตอนนี้ฉันก็ใช้ชีวิตคนเดียวมาเป็นอย่างดีแล้วนี่คะ
ฉันรู้ว่าเธอทั้งแข็งแกร่งและทำทุกอย่างได้สำเร็จเป็นอย่างดี แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากจะปลอบใจเธอ ถ้าเธอเหนื่อยจะร้องไห้ก็ได้นะ เป็นเพราะท่านบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันงั้นหรอ หรือว่า เป็นเพราะความรู้สึกปลอดภัยที่ทำให้ฉันรู้ว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวกันนะ <laughs> ฉันถึงห้ามน้ำตาที่เอ่อล้นออกมาไม่ได้เลย <laughs> ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะขอบคุณนะคะนายหญิง ไม่มีเวลามาเถไถอยู่แบบนี้แล้ว ฉันต้องทำให้พวกนั้นเสียใจที่มาแตะต้องคนของฉัน อารอนคริสโซ เริ่มจากคุณก็แล้วกัน
นายหญิง ถึงฉันจะหาครอบครัวไม่เจอ แต่ท่านช่วยดำเนินการเรื่องที่ให้ผู้ช่วยหนึ่งคน เมื่อคราวก่อนตามเดิมได้หรือเปล่าคะ จะไม่เป็นไรหรอ การรับคนนอกเข้ามา ในสถานการณ์แบบนี้มันค่อนข้าง ฉันไม่ได้ติดขัดอะไรหรอกค่ะ แต่ท่านนายหญิงคิดว่ามันยุ่งยาก ก็ช่วยไม่ได้
เปล่า เปล่าไม่เลย ถ้าเธอต้องการกี่คนฉันก็จะหาให้ได้ แล้วคนเดียวมันจะพอเหรอ เธอต้องมีสักสองคน ไม่สิ สักสิบคนไปเลย
เออ <laughs> คนเดียวก็พอแล้วล่ะค่ะ
ลิเช่ เธอเอาแต่ทำวิจัยอยู่ในปราสาทท่านดยุคทุกวัน ไม่เบื่อบ้างหรอกเหรอ
ค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
ไปเที่ยวเล่นในเมืองอิสระสักวันดีไหม ที่ผ่านมาเธอก็ไม่ได้มีวันหยุดดีๆเลยนี่นะ
เมืองอิสระเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ไม่ไกลจากดัชชี่มากนัก และมีชื่อเสียงด้านการช้อปปิ้ง อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ท่านไว้เขาก็ไม่อยู่ แล้วฉันเองก็เป็นผู้ช่วย จะให้หยุดมันก็ ถ้าบารอนมาที่ปราสาทท่านดยุคตอนที่ฉันไม่อยู่ ก็แย่นะสิ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านเออฮานจะกลับมาถึง แล้วไม่มีหมออยู่เลยก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ
เธอไม่อยู่แค่วันเดียว มันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเชียวหรอ แถมเมื่อกี้ก็มีนกพิราบจากเออฮานส่งมาบอกว่าจะมาถึงในอีกสามวันข้างหน้าด้วย ฉันน่ะจะให้คนไปคุ้มกันอย่างแน่นหนาเลย เพราะงั้นเธอไปเถอะนะ ถ้าเธอได้ใช้เวลาอย่างสบายใจสักวัน ก็คงจะดี ในระหว่างนั้น ฉันก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อง้างปากไอ้เฮงซวยนั่น ว่าเขาทำเรื่องแบบนั้นลงไปทำไมกัน
<laughs> หรือว่าตั้งใจให้ฉันออกไป เพราะจะทรมานเขาอย่างนั้นหรอ
ตอนนี้น่าจะเหมาะกับการไปเปลี่ยนบรรยากาศพอดีพอดีเลยล่ะ เพราะองค์รัชทายาทเจที่อยู่ระหว่างการเดินทางกลับ ก็กำลังพักอยู่ที่นั่น บรรยากาศก็เลยคึกคักมากๆเลยล่ะ องค์รัชทายาทมาที่นี่อย่างนั้นหรอ ถ้าฉันหาหลักฐานมาตัวว่าอารอนคริสโซเป็นกบฏได้แล้วล่ะก็ จะไปทูลองค์ชายรัชทายาทด้วยตนเองก็น่าจะดีเหมือนกันแฮะ ท่านดัชเชสนะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่กลับเออฮานที่เป็นคนขี้น้อยใจ ก็อาจจะบอกว่าเวเดริกเป็นครอบครัว และให้ไว้ชีวิตเขาก็ได้ และเพื่อเตรียมตัวรับมือกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุด การสร้างความสัมพันธ์กับองค์รัชทายาทเอาไว้ก็ไม่เลวเลยล่ะ ถ้างั้น ฉันจะไปวันพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วอยู่สักครึ่งวันค่อยกลับมานะคะ
อืม เธอตัดสินใจถูกแล้วล่ะ ฉันต้องคว้าโอกาสนี้เอาไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เมืองอิสระ การที่ตัวฉันซึ่งเป็นสามัญชน จะได้พูดคุยกับองค์ชายรัชทายาทมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้ว่า ต่อให้ไปแล้ว ฉันอาจจะเจอหรือไม่เจอเขาก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ต้องพยายามทำเท่าที่ฉันจะทำได้ละนะ <laughs> เจ้าพวกบ้า คอยดูให้ดีเถอะ แม้ว่าในตอนแรก เป้าหมายของฉันจะเป็นการปกป้องท่านเออร์ฮาน แล้วก็อาณาเขตเซิร์ตออสก็จริง แต่จากนี้เป็นต้นไป เป้าหมายของฉันก็จะเป็นการกำจัดบารอนไฮซิเดอร์และเวเดริก
เฮ้ย ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกเหมือนว่าวันนี้มันยาวนานกว่าทุกทีนะ เอ๊ะ จริงสิ ฉันตั้งใจว่าจะส่งจดหมายให้ท่านไว้เขานี่นะ ท่านดัชเชสแข็งแรงมาก ส่วนท่านเออร์ฮานก็บอกว่าจะมาถึงในอีกสามวันข้างหน้าค่ะ ส่วนผลการตรวจสอบ ฉันจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ <laughs> ท่านไว้เขาเองก็คงจะเจอเรื่องราวมามากมาย ระหว่างที่ตามหาลูกสาวเหมือนกันใช่ไหมล่ะนะ ท่านต้องเจอกับเรื่องที่ทำให้คาดหวัง และผิดหวังซ้ำไปซ้ำมาจนหมดแรง มาตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีเลยอย่างนั้นหรอ อืม มีคนติดสินบนสาวใช้ให้นำเส้นผมและเล็บมือของฉันไปให้ และนำมาใช้ต้มตุ๋นกันด้วยล่ะค่ะ ท่านไว้เขาเองก็ระวังตัวด้วยนะคะ เพราะคนที่โลภมากอยากได้ตำแหน่งลูกสาวเพียงคนเดียวของกลุ่มการค้าเฟโรเมนน่ะ มีแค่สองคนซะที่ไหนกันล่ะคะ ลิเช่ <laughs> ก็นะ ถึงแม้ว่าท่านจะจัดการเองได้ดีอยู่แล้วก็เถอะ
ลิเช่ ยังไม่นอนอีกเหรอ
กำลังเขียนจดหมายแล้วก็เก็บสัมภาระอยู่นะ
จะส่งไปให้ท่านไว้เขาใช่ไหม เอามาให้ฉันสิ แล้วเดี๋ยวฉันจะยกสัมภาระไปให้ล่วงหน้าด้วย
ขอบคุณนะ จำนวนมันเยอะมาก จนฉันกะว่าจะไปขอร้องให้นายมาช่วยอยู่พอดีเลยนะ
ทั้งหมดนี้มันอะไรกันนะ เธอจะไปแค่วันเดียวไม่ใช่หรอ
ก็ฉันไม่รู้ว่าอะไรจำเป็นบ้างนี่ ถ้าจะให้พูดให้ชัดแล้วแล้วก็ ก็คงจะบอกว่า หมายถึงองค์รัชทายาทนั่นน่ะ
อ๋อ แล้วนายหญิงบอกว่า ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้แล้ว ท่านก็เลยจะส่งหญิงรับใช้คนโปรดของท่านมาให้นะครับ
หา ถ้าเป็นหญิงรับใช้ของนายหญิง อย่างน้อยก็ต้องมีชาติกำเนิดมาจากตระกูลดยุคสายรองนะสิ ไม่เห็นจะเข้าท่าเลย
ท่านบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอจำเป็นต้องมีสาวใช้ที่คอยช่วยเหลือ
ไม่เอา ฉันโตแล้วนะ ไม่จำเป็นหรอก เดี๋ยวนะ เราถ้าฉันเจอองค์รัชทายาทเข้าล่ะ อ่า ถ้างั้นพอจะหาสาวใช้ที่คอยมาช่วยเหลือแค่วันพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าล่ะ
แค่พรุ่งนี้หรอ
อืม เราก็ช่วยหาคนที่สามารถแต่งองค์ทรงเครื่องให้ฉัน จนใครๆเห็นก็ต้องคิดว่าเหมือนเลดี้ชนชั้นสูงให้ที
อ๋อ เลดี้ชนชั้นสูงอย่างนั้นหรอ ได้สิ ฉันจะพยายามหาอย่างสุดความสามารถให้เลยล่ะ
ขอบใจนะ เพื่อนรัก <laughs> ไหนๆก็ออกไปข้างนอกทั้งที ซื้อของขวัญให้ท่านเออฮานก่อนกลับมาด้วยเลยดีกว่า เพราะท่านใกล้มาถึงแล้วล่ะ แล้วก็ต้องทำอาหารเสริมสุขภาพที่จะช่วยให้ท่านแข็งแรงขึ้นเอาไว้ให้ด้วย <laughs> ทั้งที่ฉันรู้สึกเศร้าอยู่เล็กน้อย แต่พอที่นึกถึงท่านเออฮานก็มีแรงขึ้นมานิดหน่อยเลยแฮะ <laughs> ถ้ากลับมาจากเมืองอิสระเมื่อไหร่ ก็ใกล้จะได้เจอกันแล้วสินะ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ